Hello everybody. Welcome to English Learning by Teacher Natty. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher Natty อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป.4 นะคะ เรื่อง There is และ There are ซึ่งทั้ง there is และ there are สองคำนี้นะคะ จะมีความหมายว่ามี เหมือนกับคำว่า have got แล้วก็ has got นะคะ แต่คำว่า there is there are ไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของ ตัวอย่างนะคะ ประโยคที่บอกว่า There is a pen on a table มีความหมายเท่ากับ A pen is on a table มีปากกาด้ามหนึ่งอยู่บนโต๊ะ กับปากกาด้ามหนึ่งอยู่บนโต๊ะ ความหมายมันจะคล้ายๆกันเลยค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ There is โครงสร้างประโยคก็คือ there is ตามด้วย a หรือ an ซึ่งสองคำนี้นะคะแปลว่า 1 หรือคำบอกจำนวนว่า 1 ก็ได้นะคะ เช่น one ตามด้วย singular noun หรือคำนามเอกพจน์ และตามด้วยสถานที่หรือ place นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ There is a pen on a table. There is a pen on a table. มีปากกาด้ามหนึ่งอยู่บนโต๊ะ There is an apple on a table. There is an apple on a table. มีแอปเปิลหนึ่งผลอยู่บนโต๊ะ คำว่า an นะคะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนั่นเองค่ะ แปลว่า 1 ต่อมาคำว่า there are there are ก็แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ โครงสร้างประโยคก็คือ There are ตามด้วย plural noun หรือคำนามพหูพจน์ ซึ่งอาจจะบอกจำนวนของสิ่งนั้นด้วยนะคะ ที่มีมากกว่า 1 แล้วตามด้วย place หรือสถานที่ ตัวอย่างประโยค there are. There are two pens on a table. There are two pens on a table. มีปากกาสองด้ามอยู่บนโต๊ะ There are four students in the classroom. There are four students in the classroom. มีเด็กนักเรียน 4 คนอยู่ในห้องเรียน There are many birds in the sky. There are many birds in the sky. มีนกมากมายอยู่ในท้องฟ้า There are a lot of people in the town. There are a lot of people in the town. มีคนมากมายอยู่ในเมืองแห่งนี้ ค่ะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ Let's do the exercise. เลือกเติม there is หรือ there are ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อน See you.